เข้าใจความหมายของคำว่า ภูมิ ผ่าน ไตรภูมิพระร่วง น้อยคนนักที่จะไม่รู้จักวรรณคดีไทยน้ำเอกอย่างเรื่อง ไตรภูมิพระร่วง เป็นพระนิพนธ์แห่งพญาลิไทย มีพระประสงค์เพื่อเทศนาโปรดพระราชมารดา และศึกษาพระอภิธรรม ซึ่งพระอภิธรรม หรืออภิธรรมปิฎกเป็นหนึ่งในคัมภีร์พระพุทธศาสนาที่เรียกว่า พระไตรปิฎก พระวินัยปิฎก พระสุตตันตปิฎก และพระอภิธรรมปิฎก ไตรภูมิไม่ใช่เรื่องโลกมนุษย์ นรก และสวรรค์ ไตรภูมิพระร่วง หรืออีกชื่อหนึ่งว่า เตภูมิกถา เตและไตร แปลว่าสามเหมือนกัน แต่เตเป็นคำบาลี ส่วนไตรเป็นคำสันสกฤต จะสังเกตว่าเรามีศัพท์สันสกฤตใช้ในงานเขียนทางพระพุทธศาสนาหลายคำ เช่น ธรรม หรือที่นิยมอ่านว่า ธรรมะ เป็นสันสกฤต แต่คำว่าธรรมในบาลีเขียนเป็นธรรมะ เป็นต้น คงเพราะความไพเราะในการเขียนและอ่านจึงนิยมเรียกว่า ไตรภูมิ แทน เตภูมิ และพบว่าเป็นพระนิพนธ์พระมหากษัตริย์สมัยสุโขทัย จึงเรียกต่อท้ายด้วยว่า พระร่วง ซึ่งเป็นคำเรียกพระมหากษัตริย์ในสมัยนั้น คนส่วนมากเข้าใจว่าวรรณคดีไทยเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับนรกและสวรรค์ ซึ่งถ้าอิงตามชื่อของวรรณคดี จะพบว่าไม่ได้อิง หรือเน้นแต่เรื่องของโลก มนุษย์ นรก และสวรรค์เท่านั้น เพราะไตรภูมิ หรือภูมิทั้งสามในคติของพระพุทธศาสนาแบ่งออกเป็น กามภูมิ รูปภูมิ และอรูปภูมิ หากเข้าใจว่าเป็นเรื่องโลก มนุษย์ นรก และสวรรค์ ทางพระพุทธศาสนาจัดรวมอยู่ในกามภูมิ ส่วนรูปภูมิและอรูปภูมิเป็นเรื่องของพรหมที่มีรูปและไม่มีรูปนั่นเอง เนื้อเรื่องโดยรวมของไตรภูมิพระร่วง ไตรภูมิพระร่วงพรรณนาถึงบรรยากาศและลักษณะของภูมิต่างๆ เช่น โลกมนุษย์ประกอบด้วยทวีปทั้งสี่ ชมพูทวีปมีพระมหาจักรพรรดิเป็นผู้ปกครอง ซึ่งเป็นผู้มีบุญญาธิการครอบครองมณีเจ็ดประการ เช่น นางแก้ว ม้าแก้ว ช้างแก้ว เป็นต้น การกำเนิดสังคมมนุษย์ที่เคยเป็นพรหมมาก่อน แบ่งจำแนกประเภทของมนุษย์ออกตามผลของกรรม สวรรค์6ชั้น พรหมโลก16ชั้น และอบายภูมิ ได้แก่ เดรัจฉาน อสุรกาย เปรต และนรก การสิ้นสุดของโลกและการเกิดขึ้นใหม่อีกของโลก การประกอบบุญ กุศล ผลกรรมที่ทำ ทำให้เวียนว่ายในกามภูมิ และแนะนำหนทางไปสู่รูปภูมิ และอรูปภูมิด้วยสมาบัติ จนสำเร็จพระนิพพาน ในตอนต้นว่า ไตรภูมิพระร่วงนอกจากพระยาลิไทยทรงประพันธ์ขึ้น เพื่อเทศนาโปรดพระราชมารดาแล้ว ยังเป็นการเจริญพระอภิธรรมด้วย เพราะเรื่องภูมิหรือระดับของจิต ก็เป็นอีกเรื่องที่ปรากฏในคัมภีร์อภิธรรมปิฎก และเป็นเรื่องที่กลุ่มผู้เรียนอภิธรรมศึกษา พระพุทธเจ้าตรัสสอนเรื่องภูมิสี่ แต่ทำไมจึงเป็นไตรภูมิ พระพุทธเจ้าตรัสถึงภูมิมีทั้งหมด4ภูมิ ไว้ในภูมินานัตยานานิเทศว่า ภูมิสี่คือ กามาวจรภูมิ หรือกามภูมิ รูปาวจรภูมิ รูปภูมิ อรูปาวจรภูมิ อรูปภูมิ โลกุตตรภูมิ พระนิพพาน กามาวจรภูมิเป็นอย่างไร ขันธ์ ธาตุ อายตนะ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ซึ่งท่องเที่ยวไปยังสุดอเวจีมหานรก และไปสุดถึงปรนิมมิตวสวัสดี รูปาวจรภูมิเป็นอย่างไร ธรรมคือจิตและเจตสิกของบุคคลผู้เข้าสมาบัติ ของบุคคลผู้เกิดในพรหมโลก หรือของท่านผู้มีธรรมเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ซึ่งท่องเที่ยวไปยังพรหมโลกชั้นแรกจนถึงชั้นอกนิฏฐ์เป็นที่สุด อรูปาวจรภูมิเป็นอย่างไร ธรรมคือจิตและเจตสิกของบุคคลผู้เข้าสมาบัติ ของบุคคลผู้เกิดในพรหมโลก หรือของท่านผู้มีธรรมเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ท่องเที่ยวไปตั้งแต่พรหมโลกชั้นแรกของอรูปพรหมจนถึงเนวสัญญายตนะภพข้างบนสุด โลกุตตรภูมิเป็นอย่างไร มรรค ผล นิพพานธาตุที่ปราศจากการปรุงแต่งที่อยู่เหนือโลก การไปเกิดในภูมิใดขึ้นอยู่กับจิต ถ้าจิตยังมีการรู้สึกในกิเลส ความพึงพอใจอยู่ ก็จะเวียนว่ายในกามภูมิ หากทำสมาบัติหรือสมาธิได้ จะเวียนว่ายในพรหมโลก การเกิดเป็นรูปพรหมและอรูปพรหมขึ้นอยู่กับฌานที่ได้จากการทำสมาธิ ส่วนโลกุตตรภูมิ หรือเรียกง่ายๆว่านิพพาน ก็คือระดับจิตที่สำเร็จมรรคผลแล้ว ถึงไตรภูมิพระร่วงจะเป็นเรื่องภูมิสามในคติพระพุทธศาสนา แต่ก็จบด้วยเรื่องนิพพานกถา หรือเรื่องของพระนิพพาน ซึ่งเป็นภูมิที่สี่ในพระพุทธศาสนา โดยบรรยายถึงลักษณะของนิพพาน ประเภทของนิพพาน ขั้นตอนการสำเร็จเป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา วิธีการปฏิบัติกรรมฐาน เป็นต้น แสดงให้เห็นว่าพระยาลิไททรงเข้าพระทัยเรื่องภูมิในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างดี คุณค่าของไตรภูมิพระร่วง เป็นพระนิพนธ์ที่ทรงคุณค่าของพระมหากษัตริย์สมัยสุโขทัย พระยาลิไท แสดงออกถึงพระปรีชาสามารถในการศึกษาคำสอน และเรื่องราวในพระพุทธศาสนา ทรงศึกษาเรื่องภูมิได้อย่างละเอียดถี่ถ้วน นักวิชาการทางวรรณคดีหลายท่านกล่าวว่า ไตรภูมิพระร่วงเกิดขึ้นจากการรวบรวมข้อมูลจากคัมภีร์ในพระพุทธศาสนาหลายคัมภีร์ แสดงให้เห็นถึงความวิริยะ อุตสาหะของพระองค์ เป็นต้น เป็นต้นแบบของเป็นนักค้นคว้า และศึกษาที่หาผู้ทำได้ยากในกรุงสุโขทัย ยังทำให้ผู้อ่านรุ่นหลังได้เห็นภาพของโลกมนุษย์ นรก สวรรค์ พรหมโลก และนิพพานว่ามีลักษณะอย่างไร รวมไปถึงเกร็ดเรื่องบาป บุญ คุณ โทษ คติเรื่องพระมหาจักรพรรดิราช และเรื่องพระศรีอริยเมตไตร ที่มีอิทธิพลต่อความเชื่อและประเพณีในสังคมไทย